อืม
Mid brain เริ่ม อันที่หนึ่ง cerebral peduncle ก็จะอยู่ตรงนี้เป็นแถบลงมาจิ้ม วึบ
อย่าเลื่อนไปเด
ไม่ก็หมุนให้ดูถูกทิศทาง cerebral peduncle แล้วก็มี cranial nerve 3 ก็คือ oculomotor nerve หาไม่เจอก็ไปหาเอาเอง แล้วก็อันนี้ inferior colliculus
ซุปเปอร์เรีย
แล้วก็ superior colliculus อันนี้ก็เป็น brachium ของ inferior brachium ของ superior ต่อจาก brachium ของ inferior ก็จะไปเจอ lateral geniculate ขอโทษ medial geniculate body ต่อมาเป็น superior cerebellar peduncle ก็คือตรงนี้ จริงๆ อันนี้มันดูตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วอะเป็นเส้นใหญ่ที่ทอดลงมาจากข้างบน แล้วก็ cerebral aqueduct ก็คือในรูนี้ รูที่แทงเข้าไป แถมนิดนึง ก็ถ้าดูจาก optic tract ต่อลงมาจะมีปุ่มนูนตรงนี้ ตรงปลายเรียกว่า
พลิกหน่อย พลิกลงมา
lateral geniculate body
อ่า
ต่อจาก optic tract มาจุดที่ก้นตรงนี้ ข้างหน้าก็จะมี mammillary body เป็นนมสองข้างห้อยอยู่ อันนี้ก็เป็น optic
เนิร์ฟ
nerve optic chiasma แล้วก็
อินฟันดิบูลัม
optic tract
พูดหลายรอบมากติดแทร็ก
เอ้ยน้องเอาแฟคทอรี่ไง
olfactory
อันนี้เห็น
olfactory เมื่อกี้ไม่ได้ดูอันนี้อะ
เบา
ปิดไปก่อน ปิดไปก่อน เอา